เป็นต้นเดือนที่ ถือว่าสุดอยู่นะทุกคน เดือนสิงหาที่ค่าใช้จ่ายมาเต็มเบรกเกอร์ไฟฟ้าของบ้านยายอะค่ะ มันพังพลอยก็ต้อง อ่า ไปซื้อ จริงๆ มีแต่ค่าใช้จ่ายเนาะทุกคน เริ่มต้นเดือนสิงหาได้ดีมาก ได้ดีเยี่ยม เบรกเกอร์ตัวใหญ่แผงไฟในบ้านนะคะ มันพัง มันก็นานแล้วมันก็พังอย่างเงี้ย เราก็ต้องซื้อใหม่คนไป เดี๋ยวไปซื้อของกันเนาะค่ะเนาะไปเดี๋ยวไปดูว่าเป็นยังไงสถานการณ์นะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้เนาะค่ะเนาะหนูก็ได้ไปซื้ออันนี้มาจ้ะพี่น้องค่ะ เป็นเบรกเกอร์นะคะ ก็คือเป็นแผงไฟฟ้านะคะในบ้านเนาะมันพังค่ะทุกคนเพราะว่าเนื่องจากรอบนั้นเนี่ยฟ้ามันลงนะคะ เราเนี่ยมีสายใต้ดินนะทุกคนแต่ว่าไม่รู้ว่ามันช่วยอะไรได้ไหมยังไงเราก็เลยซื้อมาใหม่นะคะ รอบนี้ก็นั่นแหละค่ะทุกคนค่าใช้จ่ายก็ตั้งแต่เช้าเลยนะคะ จริงๆเนี่ยไฟดับไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ แต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยก็คือร้านมันปิดหมดนะคะ เราไม่มีโอกาสที่จะได้ซ่อมหรืออะไรเลย แล้วก็เมื่อคืนเนี่ยมันเป็นเวลาที่ดึกแล้วนะคะ เพราะว่าไฟมันดับ ก็นี่แหละค่ะทุกคนสภาพก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะคะเบรกเกอร์อันนี้เป็นเบรกเกอร์ตัวเก่านะคะเบรกเกอร์ตัวเก่าก็จะประมาณนี้นะคะ บ้านคุณยายนะคะ อายุก็อู้นานอยู่นะทุกคน ก็มันก็ได้เวลาเปลี่ยนใหม่แล้วแหละนะคะ จริงๆก็ได้ตัวนี้มานะคะ ก็ซื้อใหม่ค่ะ นี่แหละค่ะทุกคนค่ะก็ให้น้านะคะทำให้น้าของพลอยเองเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เป็นช่างช่างได้เบิดพี่น้องคะสิเฮ็ดหยังก็ได้เอิ้นเพิ่นได้ตลอดนะจ๊ะก็ให้เพิ่นมาเฮ็ดให้จ้าโอ้ยพี่น้องเอ้ยตื่นเช้ามาก็ได้มีเรื่องเลยค่ะ ทุกคนค่ะนี่แหละค่ะ โอ้ยตั้งแต่ต้นเดือนเลยเนาะค่ะเนาะเป็นเดือนที่ดีมากๆ เป็นการต้อนรับเราอย่างดีที่สุด <laughs> โอ้ยตายแล้วพี่น้องสู้เอาเอาสู้กันไปจ้าเมื่อคืนนี่ก็พากันซ่อมไฟค่ะย่านแต่ว่ามันบ่ติดพี่น้อง เพราะว่ายังมีคนอยู่ในบ้านนะคะ แม่พลอยพ่อพลอยแล้วก็หลานชายเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็มาอยู่นำบ้านบัดที่นี่ไฟมันก็บ่ติดก็สิให้มานอนบ้านพลอยก็ได้พี่น้องค่ะนอนได้นะคะ ทุกคนแต่ทีนี้ซ่อมไปซ่อมมาเนี่ยเออมันก็พอแต่ได้ใช้ เพราะว่าเราจูนเอาเราเราจำเอาเนาะจ้ะเนาะจำสดเลยจังซี่แหมค่ะพี่น้องค่ะบัดที่นี่พอตื่นเช้ามาก็เลยได้โอกาสนะคะ ก็คือว่าต้องเปลี่ยนแผงใหม่ต้องเปลี่ยนอีหยังเบิดหลายสิ่งหลายอย่างเออฝรั่งก็เฮ็ดพี่น้องเอ้ยตั้งแต่เช้าพลอยตื่นตั้งแต่เช้าเราก็ตื่นตามเออนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะคุณพ่อพลอยเนาะค่ะเนาะกับพวกน้าพลอยเราตัดต้นบักม่วงงาบักม่วงลงค่ะ เพราะว่าหนึ่งมันพันสายไฟค่ะ ก็เลยต้องตัดลงนะคะทำให้มันสะอาดสะอ้านค่ะ ทุกคนช่วงนี้ฝนตกนะคะ เดี๋ยวต้นมะม่วงเขาก็แตกยอดออกมาเองค่ะ ทุกคนแต่ว่าช่วงนี้ก็ต้องตัดออกก่อนเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าสายไฟมันอันนี้เนาะจ้ะเที่ยงแล้วกับพี่น้องหากินข้าวกินน้ำตอนนี้ก็เลยได้สั่งข้าวมาค่ะ พี่น้องเป็นร้านพี่ค่ะเออพวกน้าก็กินข้าวบัดนี้ <laughs> เจก็กินข้าวฝรั่งก็จะกินได้เด้พี่น้องเพราะสั่งผัดกะเพราเนื้อแล้วก็ตำปูปลาร้า ก้อยขมแล้วก็เกาเหลามานะพี่น้องกินข้าวนำกันจ้าพี่น้องค่ะนี่ละเอาเติมพลังแล้วก็ไปทำงานต่อนะคะฝรั่งก็เฮ็ดงานบ่หยุดเด้เห็นคนอื่นเฮ็ดเพิ่นก็เฮ็ดค่ะพี่น้องเพิ่นบ่แบบมีการนั่งซื่อๆบ่มีเนาะเวลาเพิ่นเห็นคนเฮ็ดงานเพิ่นก็สิมาเฮ็ดซอยเนาะจ้ะอันนี้ก็ตัดออกเบิดเลยพี่น้องค่ะให้มันแปลนให้มันดูสะอาดหูสะอาดตาถึงแม้ว่ามันไม่มีร่มก็ช่างมันเนาะเพราะว่ามันพันสายไฟเดี๋ยวมันจะเกิดเหตุขัดข้องมาเดี๋ยวเราจะมันบ่คุ้มเสียนะนะพี่น้องจ้าเดี๋ยวก็ได้เสียเงินอีกจังซี่นะจ้ะก็เลยตัดออกก็ดีเนาะเพราะว่ามันมันหกแหมพี่น้องจ้ามันเป็นห่มก็ดีอยู่แต่ว่ามันก็พันสายไฟเดี๋ยวรอให้เขาต้นมันแตกเองเนาะเพราะว่าช่วงนี้เป็นฝนตกจ้ะเอ้านี่ล่ะเฮ็ดงานกันไปพี่น้องจ้าเอานี่ก็ฮ้อนฮ้อนมื้อนี้นะคะคือฝนสิตกเลยค่ะบุรีรัมย์เนาะค่ะเนาะเฮ็ดงานก็เฮ็ดแดดก็แดดเปรี้ยงเปรี้ยงเอ้าเฮ็ดกันไปเนาะจ้ะตอนแรกว่าสิเฮ็ดยามแลงแล้วที่นี่ก็เลยว่าอุ๊ยมันเดินสายไฟเดี๋ยวมันจะดูยากเพราะว่ามันเป็นยามแลงเนาะเดี๋ยวมันสิมืดบัดที่นี่ก็เลยเฮ็ดยามเช้าค่ะเพราะยามเช้านี่แหละประมาณนี้ตอนนี้แดดประมาณบ่ายสองแล้วพี่น้องแดดกำลังแฮงๆเลยเนาะช่วงนี้แดดแฮงเดี๋ยวรอถ้าเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องค่ะว่าอันมันสิได้บ่ไฟนี่พลอยเป็นห่วงอยู่เด้เพราะว่ามันเหมือนมีปัญหาเด้พี่น้องพลอยไม่รู้ว่าไฟบ้านพลอยมีปัญหากับเบรกเกอร์หรือว่ามีปัญหากับสายไฟนะคะเดี๋ยวมารอลุ้นกันเนาะจ้ะเนาะในระหว่างนี้ก็เอาตัดต้นบักม่วงรอก่อนเพราะว่าสายไฟนี่มันสิไปพันกันนะจ้ะอ้าวสามีฝรั่งก็เฮ็ดบ่หยุดเด้อบัดนี้เอาเฮ็ดกันไปจ้ะช่วยกันไปทุกคนไปทุกคนค่ะไปลุ้นเอาจ้ะ
ทุกคนตอนนี้ไม่แน่ใจว่า มีปัญหากับเบรกเกอร์ อ่าตัวไฟตัวนี้หรือ มีปัญหากับสายไฟที่อยู่ตรงมิเตอร์นะคะโอ้ตอนนี้ปวดหัวแล้วทุกคน มันมีปัญหาตรงไหนเนาะนี่เนาะ โอ้ยเหนื่อยนะทุกคนดูตั้งแต่เช้าเดี๋ยวรอดูก่อนสถานการณ์นะทุกคน ไม่แน่ใจว่ามันเป็นกับ ไอตัวเบรกเกอร์หรือว่าเป็นกับไอตัวสายไฟนะทุกคนเดี๋ยวมาลุ้นกันโอ้ย เหนื่อยแต่เช้าเหนื่อยแต่ต้นเดือนเลย เป็นต้นเดือนที่ยอดเยี่ยม <laughs> เอาละทุกคนเดี๋ยวมาดูตอนนี้ก็มีการตัด ต้นมะม่วงข้างนอกนะคะเพราะว่ามันพันสายไฟ น้าแกขึ้นต้นมะม่วงนะคะทุกคน มันพันสายไฟจนเกินไปเนาะก็เลยตัดออกค่ะ ตอนนี้อยู่บ้านยาย พอตัดออกแล้วหืมร้อนเลยมันไม่มีร่มอะทุกคนมันก็เลยร้อน คุณเจก็มานั่งตรงนี้นะคะ เพราะว่า ตรงนี้มันเย็น ลม
Order Grab right?
สั่งแก๊ปมาทุกคนไอเนี่ยไฟเนี่ยแต่ว่าไอตัวมอเตอร์เนี่ยมันเรายังไม่รู้ว่าจะทำงานหรือไม่ทำงาน แต่เรา ไม่ขี้เกียจไปโฮมโปรก็เลยสั่งแก๊ปมาค่ะใส่ไอหลอดไฟหลอดไฟ แอล อี ดี ดาวไลท์ สั่งมาจากเอ่อ
โฮมโปรเดี๋ยวรอเข้ามาส่งของเนาะทุกคน อันนี้ก็มานั่งอยู่บ้านยาย แล้วก็เปิดหน้าต่างทุกห้องเลยให้ให้ลมมันผ่านทุกห้องนะคะ ให้อากาศมันถ่ายเท ห้องที่สามีพลอยเดินเข้านั่นก็เป็นห้องที่พลอยอยู่กับสามีนะทุกคนเวลาที่มีลูกลูกค้ามาพักที่บ้านพลอยนะคะ พลอยก็จะมาอยู่บ้านหลังนี้ เพราะว่าบ้านหลังนี้ก็สะดวกสบายนะคะ อ่ามันก็มีแอร์ทุกห้องก็อยู่ได้ทุกห้องเลยค่ะ นี่ค่ะ ห้องใหญ่ก็มีแอร์ ห้องนี้ก็มีแต่ว่าห้องนี้ก็นานๆจะมานอน มานอนในกรณีที่มีลูกค้า มีลูกค้ามาพักที่บ้านพลอยนะคะพลอยก็จะมานอนห้องนี้ง่าย ๆ ค่ะ ทำแบบสไตล์ห้องรับแขก <laughs> ของพลอยเพิ่งรื้อเมื่อเช้าเอาออกมาจะทำความสะอาดค่ะ อืม พวกอะไรก็คุมไว้ เห็นไหมทุกคนอันเนี้ยมันเก่ามาก มันเก่ามากๆเลย เพราะว่าบ้านยายมันมันหลายปีแล้วเนาะทุกคนบางทีก็ renovate เฉพาะไอ้ตรงที่ renovate อย่างเช่น หน้าต่างอย่างเงี้ยค่ะ ก็เพิ่ง renovate ไปให้ยายเนาะอืม แล้วก็ห้องนี้ก็ไม่มีใครอยู่ค่ะแต่ก่อนเป็นห้องพระทีนี้ก็ พลอยก็มาทำความสะอาดก็เอาพวกที่นอนมาอยู่ห้องนี้นะคะ แล้วก็ โซฟาของสามีก็ยังยังอยู่เนาะแล้วพลอยก็เอาพวกของใช้ที่พลอยไม่ได้ใช้ของพลอยนะคะ มาอยู่ที่ห้องนี้ เพราะว่าห้องนี้มันไม่ได้ เนี่ยทุกคนเนี่ยพลอยเพิ่งทำความสะอาดรื้อออกมาอันไหนที่ไม่ได้ใช้ เดี๋ยวเสื้อผงเสื้อผ้าชุดดงชุดเดรสพลอยจะโละอีกอยู่นะคะ ทุกคน เนี่ยพลอยจะโละอยู่เนี่ยค่ะ นี่ เสื้อผ้านี่แหม แล้วก็อะไร นี่ค่ะพวกเสื้อผ้านี้ มันพลอยรื้อออกมาไงคะทุกคนนี่ บ้าดพี่น้องมันกะสีหกหกในเด้อค่ะ นี่ข้างบ้าน อันนี้ข้างบ้านยาย เป็นประมาณนี้จ้ะ ข้างบ้านยายนะคะ ลมมันก็จะผ่านห้องตรงนี้ ไปนะคะ
มันต้องมีแบตแม่นบ่ จักว่า
เป็นกับอะไรอ่ะ
ยังโมโหไรมันอยู่ ของไฟมาอยู่ดีไม่หายไปมันซื้อ
นี่ อันนี้ห้องยาย ห้องยายก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ นาพลอย ตัด ต้นมะม่วงกิ่งก้าง กิ่งมันออก คุณเจ สถานการณ์ต่อไปค่ะทุกคน นี่ไฟบ้านพลอยนะคะ ทุกค น
All right, new breaker is working.
ไฟมาแล้ว
See.
ไฟก็มาค่ะทุกคนขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆค่ะสำหรับ อี พี นี้ลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ